Camry Hybrid Premium คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดของ Toyota รับประกันศูนย์ Toyota 5 ปียังไม่หมดนะครับ แล้วเลขไมล์เพียง 20,000 กิโลเท่านั้น อุปกรณ์การถอดล้ออยู่ครบทุกอย่างนะครับ มีปรับไฟฟ้า มีปรับด้านหลังเอนซ้ายขวา มีปรับหนุนหลังหมอนหลังนะครับแอร์แบ็กรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 8 ลูกด้วยกัน เป็นไฟฟ้าเบาะนั่งไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ สามารถทำได้นะครับ2ม่านนี้ก็เราก็ปรับได้ม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับ วันนี้ TK Good Car เปิดราคามาที่ ครับ สวัสดีครับ เราพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ TK Good Car อาณาจักรรถยนต์มือ 2 มีรถให้ท่านเลือก 200กว่าคัน บนถนนกาญจนาภิเษกวงแหวน ก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคเพียง 5 กิโลเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับเซลเล็กมานำเสนอรถดีๆ อีกหนึ่งคัน ในช่วงท้ายปีนี้มี TOYOTA Camry 2.5 Hybrid Premium ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดของ Toyota นะครับ มีดียังไงสวยยังไง เดี๋ยวตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมแนะนำคันนี้ให้ครับ ตามเลยครับ ครับท่านที่หาซื้อรถยนต์นะครับ มือ 2 ช่วงนี้นะครับ TK Good Car จากเซลเล็กครับ จะแนะนำรถ Camry Hybrid Premium คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดของ Toyota รถตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2022 นะครับ รับประกันศูนย์ Toyota 5 ปียังไม่หมดนะครับ แล้วเลขไมล์เพียง 20,000 กิโลเท่านั้น วิธีการเลือกหาซื้อรถมือสองครับ หลักการง่ายๆนะครับ เราดูที่สีสันรถนะครับว่า 1 สีเงางามขนาดไหนนะครับ 3 เล็งโดหัวท้ายนะครับ สันคมตรงไหมครับ 3 นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีอุบัติเหตุมาบ้างไหมวิธีการเลือกง่ายๆพื้นฐานนะครับ เราเลือกเปิดดูประตูนะครับ ดูที่ซอกประตูฝั่งคนขับนะครับ ช่วงเสาประตูนะครับที่ด้านเสา A เนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าให้ดีนะครับ ขออนุญาตเขาแกะดูนิดนึงนะครับ ว่ามีริ้วรอยไหมนะครับ ขอดูนิดนึงนะครับ หมูยังใหม่มันจะแน่นนิดนึงครับค่อยๆดึงหน้า เม็ดอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบอย่างเงี้ยถือว่าด้านนี้ไม่มีอุบัติเหตุครับ 2 เราดูซอกนี้อีกทีครับ หัวน็อตครับ มีการขยับไหม มีการถอดไหม มันจะมีรอยแล้วมีรอยทำสีจะออกมานะครับ โอเค ประตูด้านนี้ผ่านครับ จะดูประตูบานที่2นะครับด้านหลังคนขับนะครับ จากเดิมครับเราก็ดูซอก นะครับ สะอาดไหมมีการทำสีไหมนะครับ แกะดูรอยนิดนึงนะครับ รถมันใหม่มันจะแน่นนิดนึงครับต้องค่อยๆดึง ขออนุญาตดึงเงี้ยนะ ดึงระยะนี้ก็รู้แล้วครับเวลาทำสีนะครับถ้าทำทั้งบานมันจะเห็นหมดเลยไม่ได้ทำเฉพาะนะครับแสดงว่า เสาต้นที่2นี้ เสาบีนี่ไม่มีการ ชนหรือประสบอุบัติเหตุด้านหลังนะครับ พอรถหลายๆวิธีการเลือกดูรถอ่ะบางคนดูไม่เป็นก็ใช้ดูวิธีง่ายๆขอแกะดูรอยนิดนึงนะครับสองดูคมสันดูสี แล้วเรามาดูทักบ้านท้ายกันทางนี้ทีครับตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เปิดดูที่ท้ายมีกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนะครับด้านหน้า ท้ายสุดตรงนี้นะครับเป็นประตู ฝาท้ายไฟฟ้า เนี่ยเราก็เปิดดูว่าข้างนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์การถอดล้ออยู่ครบทุกอ่างนะครับ ยังไม่แกะใช้เลยนะเดิมๆ เปิดดูข้างล่างยังอะไรครับดูซอกข้างล่างข้างใน นะครับถ้ามีรอย อาร์คนะครับ มีกาวซีลกาวอย่างเงี้ยแสดงว่ารถยังใหม่เดิมนะครับ ก็คือไม่มีการชนด้านท้ายมาถ้ามีการชนท้ายมาสีตรงนี้มันจะ เรียบสวยผิดปกติอย่างเงี้ยคือว่ายังไม่เคยนะครับยางก็ยังไม่เคยถอดลงดินเลยนะครับยางอะไร ผ่านครับอย่างนี้ผ่าน นี่ครับ ดูที่เหล็กพับระหว่างโรงงานเนี่ยถ้าพับเข้าหากันเอาเล็บจิกนิดนึงเงี้ยจิกไว้มีรอยเล็บอย่างเงี้ยได้ครับเพราะอะไรครับตรงนี้เป็นซีลกาวยางเป็นกาวยางกันน้ำ แล้วก็พ่นสีกันสนิมรองมาอย่างเงี้ยกาวยังอยู่นะครับถ้ารถมีการชนฝาท้ายมาตรงนี้มันจะต้องโป๊สีโป๊มันจะแข็งแล้วจิกจิกจิกจะไม่เข้าเลยอันนี้จิกนิ่มๆแสดงว่าซีลกาวยังอยู่ ผ่านครับท้ายไม่มีโดนครับ โอเค ตอนนี้เขาติดสปอนเซอร์เสริมมานะครับ แล้วก็ลายให้มันดูสวยขึ้นนะครับ ติดลาย Kevlar มาให้มันดูสวยเก๋ไก๋ใส่สปอนเซอร์งามให้มันแต่งให้ดูสวยขึ้นกว่าเดิม จากเจ้าของเก่าเขา นะครับมีรอยเม็ดอาร์คอย่างเงี้ย ดูหัวน็อตครับ หัวน็อตขอบประตูฝาประตูเนี่ยมีน็อตน็อตน็อตเนี่ยน็อตไม่มีการขยับอย่างนี้ก็แสดงว่า ไม่เคยทำสีไม่เคยชนหนักมา เพื่อความชัวร์ขอแกะดูครับ แน่นจริงครับโอเค ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับ แผ่นประกบหาเข้าหากันนะครับ ผ่านครับ ดูซอกด้านนี้อีกทีฮะ ซอกขอบเสาหน้า ผ่านครับโอเคครับ สีสวยที่เดิมแล้วก็รุ่นนี้ รถที่น่าใช้ หลายๆคนออกห้างคันนี้ประมาณ1.75 ล้านนะครับเดี๋ยว TK Good Car จะเปิดราคาสุดท้ายคอยฟังนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในนะครับว่าให้อุปกรณ์อะไรมาบ้าง สิ่งอำนวยความสะดวกให้มานะครับ เบาะคนนั่งนี่ก็มีปรับไฟฟ้านะครับ มีปรับไฟฟ้ามีปรับด้านหลังเอนซ้ายขวามีปรับ หนุนหลังหมอนหลังนะครับ ฝั่งของข้างคนขับก็มีปรับซ้ายขวานะครับ ที่ชอบตรงนี้อีกอย่างคือว่าอะไรครับ ที่เบาะเนี่ยจะมีปรับปุ่มอุณหภูมิ ร้อนเย็นได้ด้วยนะครับ มีพัดลมเป่าเย็นๆนะครับเวลาเรานั่งนานๆหรือเดินทางไกลๆเนี่ยอาจจะมีเหงื่อเปิดเนี่ยลมใต้เบาะเนี่ยเย็นขึ้นมาบนเบาะตรงนี้นะครับเนี่ยลมจะขึ้นมาตามรูๆอย่างเงี้ย เนี่ย มีเบาะเนี่ยมีลมออกมาตรงรูพุเนี่ย ทำให้นั่งแล้วไม่รู้สึกเหนื่อยอึดอัด ช่วงล่างมีความเย็นเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนนะครับด้านนี้ก็จะบอกมอนิเตอร์ เกี่ยวกับด้านใช้การ กะระยะของศูนย์ การออกนอกเลนนะครับ มีการ บอกระยะการชน ช่วยเบรก นะครับมีปุ่ม ปรับระยะ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้นะครับพวงมาลัยคันนี้ ปรับขึ้นลงแบบไฟฟ้าให้เรานะครับเป็นแบบไฟฟ้าครับยืดได้ กดได้ ครับ คือตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมมันก็เลยแบบแต่งสปอร์ต ตรงนี้หนังสีดำสวยนะครับ ลำโพง คู่หน้านะครับเป็น JBL นะครับวิทยุ ตัวนี้ก็เป็นของ JBL ทั้งชุดเลยนะครับ ที่เสานี้ก็จะมี Airbag นะครับ Airbag รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 8 ลูกด้วยกันเสาหน้า 2 เสาคาน 2 เสาหลัง 2 ด้านหลัง 2 8 ลูกด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็ที่เก็บ สัมภาระนะครับ แล้วก็มีโหมดปรับระยะปรับแบบ ประหยัดนะครับแบบสปอร์ตนะครับ ปรับแบบธรรมดานะครับ คือสามารถเกียร์ตัวนี้จะขับเป็นระบบ change เกียร์ที่พวงมาลัยก็ได้หรือที่คอพวงมาลัยก็ได้นะครับขับสนุกที่นี่ก็มี วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ นะครับถ้าใครมีโทรศัพท์สามารถ มีแทนชาร์จโทรศัพท์ด้านนี้ได้ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านผู้โดยสารด้านหลังบ้างนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ซึ่งมีความกว้างมากนะครับ legroom ก็เหลือระยะมาก headroom ก็เหลือสูงมากนะครับ นี่ก็มีไฟ ส่องสว่างด้านหน้าด้านหลัง ส่วน ที่เท้าแขนตรงนี้ก็มี เฉพาะในตัวพรีเมียม และตัวนี้นะครับก็จะมีปรับระยะ เครื่องเสียงนะครับ ปรับเบาะเอนได้นะครับ เป็นไฟฟ้าเบาะนั่งไฟฟ้าซ้ายขวานะครับสามารถทำได้นะครับ สองม่านนี้ก็เราก็ปรับได้ม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับ ปุ่มตัวนี้ก็เป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องเสียงนะครับ สามารถปรับ control ได้ที่ตัวนี้นะครับ สั่งได้ซ้ายขวานะเบาะเหมือนกัน ปิดเปิดฟังเครื่องเสียงฟัง ควบคุมเบาะ ให้ เอนนอนปรับระยะสูงต่ำได้นะครับเนี่ย นะครับปิดซ้าย ซึ่งถ้าเป็นตัว ไม่ใช่ตัวท็อปก็ทำไม่ได้แต่ตัวนี้ทำได้นะครับ ซ้ายขวานะครับฝั่งนี้ก็ทำได้นะครับ เนี่ย ครับปรับสูงต่ำนะครับ ปรับระยะเอนซ้ายได้ ถือเป็นรถที่น่าใช้หนึ่งคันนะครับส่วนแอร์ก็คันนี้ก็มีแอร์ตอนหลังนะครับมีตอนหน้า2ตอนและมีตอนหลังอีก1ตอนนะครับแอร์แยกส่วนซ้ายขวาปรับที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าจะฟังเพลงหรือจะเบาจะอะไรก็ปรับที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปข้างหน้าเราสามารถปรับที่ด้านหลังนั่ง หลังเบาะคนขับได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็ มีหลังคาสลูปให้นะครับ เวลาสลูปปิดเปิดได้ด้านนี้นะครับ โอเคฮะ เป็นตัวท็อปไป ก็มีม่านปิดแสง ครับเลื่อนม่านเปิดหลังคาสวยจริงๆครับเบาะหนังใหม่ทันสมัยด้านหลังนี่แทบฝั่งนี้แทบไม่มีคนใช้เลยนะฮะ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็ไมล์น้อยมากแค่ 20,000 กว่าโลเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขุมพลังกันว่าเขาให้แรงม้ามา211แรงม้าครับ ด้านนี้นะครับ ดูว่ามีการมีอุบัติเหตุมาไหมให้สังเกตสติ๊กเกอร์ตัวนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับ ไม่มีการเลอะเทอะเปื้อนแสดงว่าไม่เคยการพ่นสีแล้วก็เอาเล็บจิกที่ขอบ นะครับ จิกเบาๆอย่างเงี้ยนิ่มๆอย่างเงี้ยเป็นรอยเล็บแสดงว่าช่วงนี้ไม่โดนนะ ไม่เคยผ่านการทำสีมาแน่นอน นี่เครื่องยนต์เงียบมากนะครับขนาดติดเครื่องแล้วยังเงียบนะครับเพราะว่าเป็นใช้ไฮบริดสลับ กับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี บวกกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น211แรงม้า อัตราการเร่งอยู่ที่ประมาณ 7.4 วิต่อร้อยก็ถือว่ากำลังแรงใช้ได้เลยครับ ติดสปอยเลอร์นะครับมีลาย Kevlar สีดำตัดให้สวยอันนี้เจ้าของเก่าก็แต่งเพิ่มมาให้ครับเพื่อเป็นการสวยงามของตัวรถนะครับ ท่านผู้ใดที่หารถคันนี้อยู่นะครับบอกได้เลยแล้วว่า เป็นรถปี 2022 นะครับ ออกห้าง 1,750,000 บาทวันนี้ TK Good Car เปิดราคามาที่ 1,59,000 บาทนะครับ ท่านผู้ใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ หรือเข้ามาลองขับดูได้ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ รถคันนี้ใช้เครดิตซื้อโดยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่อย่างเดียว ได้ดอกเบี้ยนะครับ ช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ 2.49% ต่อปีนะครับ ผ่อนเบาๆกับทาง TK Good Car เรามีไฟแนนซ์บริการให้ท่านประมาณ 10 กว่าไฟแนนซ์ด้วยกันนะครับ ท่านสนใจที่จะเลือกหารถมือสองใช้สักคนในช่วงปีใหม่นี้นะครับ อย่าลืมเข้ามาเลือกหาดูได้นะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์เพจด้านล่างของเรานะครับ ติดต่อมาที่เซลล์เล็กโดยตรงก็ได้ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องแบ็คลิสก็สามารถออกรถได้นะครับผมปรึกษาได้ฟรีนะครับ โอเคครับ วันนี้ไม่ได้มานำเสนอรถใหม่ๆ สวยๆ ผ่านมาแล้วหนึ่งคัน โอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะครับ วันนี้เพลเล็กก็ขอกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ